หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า อยากฟังไหม นี่เนาะ มาถึงตรงนี้ครูไม่ใหญ่ขอขยายเรื่องเอาขยายเรื่องความแตกต่างของวิบากกรรม ที่ตั้งใจฆ่าคนโดยเจตนา กับวิบากกรรมที่ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยไม่เจตนา <laughs> ว่ามันให้ผลแตกต่างกันอย่างไรกันอีกสักนิด อยากฟังไหมจ๊ะ สำหรับวิบากกรรมปาณาติบาตที่ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยไม่เจตนา ในลักษณะคล้ายๆกับเคสนี้นั้น แม้ผลของมันจะมีกำลังมาก อย่างที่พวกเราได้ทราบกันไปแล้ว แต่ก็ยังไม่มากเท่ากับ ผลของวิบากกรรมปาณาติบาต ที่เกิดจากการตั้งใจฆ่าคนโดยเจตนา ตรงนี้ตามทันไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่วิบากกรรมฆ่าคนโดยไม่เจตนาส่งผล ผลของมันจึงไม่เร็วแรงเท่ากับผลที่เกิดจากการฆ่าคนโดยเจตนา ยกตัวอย่างเช่นจากที่ตั้งใจฆ่าคนโดยเจตนาเนี่ย หรือทำให้คนเสียชีวิตโดยเจตนาเนี่ยจ๊ะ จะส่งผลให้เสียชีวิตแบบทันทีทันใด ก็จะ ถ้าเจตนาจะเสียชีวิตทันทีนะจ๊ะ แต่ถ้าไม่เจตนาก็จะ ค่อยๆส่งผลหรือยืดเวลาออกไป แต่ผลสุดท้ายก็จะเสียชีวิตเหมือนกัน เป็นต้นตามทันไหมจ๊ะ ตามทันหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย